Super slow motion ยามเช้าของสาวสวย นี่แหละครับคือกล้องที่สามารถทำให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็น super slow motion และด้วยกล้องนี้เราจะจับภาพของสาวน้อยในชีวิตประจำวันกันเลยล่ะครับ โอ้ กำลังหลับด้วย โอ้ดูลำแขนอันอวบอั่นขาวอมชมพู ใครกันล่ะนี่ ปลุกด้วยเสียงโทรศัพท์ เพลงนี้ถ้าเพลงนี้แล้วก็ต้องเป็น อ่ะ วาตานาเบะนาโอมิเหรอ อ้าวเฮ้ยตื่นมาพี่แกจะร้องเพลงเลยว่างั้นเถอะ อุแม่เจ้าพร้อมวาดลวดลายเลยโอ้โหพุงเจ๊ก็สุดๆโอ้โห ปลิ้นมากเลยโอ้ย โปรดสังเกตการกระเพื่อมของหน้าท้องนะครับ
บ้าแล้วนาโอมิจังทำไมมันล้ำหน้าถึงขนาดนี้อะ
ดูดิครับสโลจนเห็นผิว พุงนี่ลายซะไม่มี
ผมดูเหมือนแผนที่นะครับ
เหรอครับนั่นเจ้าตัวก็ไม่แคร์สื่อบ้างเลยครับครับ
อืม
อ่ะอาบน้ำเสร็จก็รีบหาอะไรกินให้ไวเลยนะ โอ้ยพันเดียวกับสุกะแล้วนะเนี่ย
แน่มันเด็ดผมอีก
โอ้ยไข่ดาวง่ายๆเลยงั้นมาดูตอนไข่ดาวกำลังลงไปที่กระทะแบบสโล
โอ้โห
ปั๊บลงไปแล้วครับ
ไข่กระจายเลยครับ
ดูส่วนไข่ขาวที่ค่อยๆสุกให้ดีนะครับ
ทำไมครับมันจะมีอะไรครับ
ครับ โอ้
มัน
ดูครับ
โอ้โหโอ้โหดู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 
แล้วต่อด้วยของหวานที่เป็นพุดดิ้งกันแต่เช้ากันเลยทีเดียว นี่ก็คงเป็นของโปรดของเจ้าสองแสบด้วยอย่างแน่นอนเลยครับ
ว้าว
โอ้โห
โอ้ว้าว
น่ากินจังเลยอ่ะ
น่ากินอ่ะ อยากกินอยากกิน
โอ
ดูนุ่มนิ่มมาก
้
มันดูดิมันเหมือนจะเละเลยนะ
ฮะนี่พอเดี๋ยวมันจะเสียทรงปั๊บมันจะเด้งกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก
โอ้โหเยี่ยมไปเลยมันกลับเข้ามารูปรอยเดิมเลย
โอ้ผมขอจัดคาราเมลก่อนเลยล่ะ
อืมใช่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 
ตอนแรกนึกว่าจะเละดูดิครับเนี่ย
มันกระจาย
เออ
ลงมาเหมือนจะเละ
ขึ้นมาเลยอ่ะ ดูดิ
โอ้น่ากินจังอ่ะ
ดูนี่เหมือนคาราเมลข้างบนนี้
โอ้
อ่ะอ่ะดูเหมือนจะมีคนมาหานะ รีบไปไวๆเลยนะเจ๊ โอ้ใครมากันเนาะ อ้าคนร้ายหรือเปล่าเนี่ยอะไรกันจะยิงกันเลยเหรออ้า กลายเป็นคดีฆาตกรรมซะแล้ว กล้องเราจับจากตรงๆกันเลยดูให้ชัดๆกันไปเลยนะครับหนึ่งวินาทียิงไปได้ถึงสามสี่ร้อยเมตรเลยละ อ่ะแล้วนั่นคืออะไรเหรอ เอ้าแล้วว่าถ่ายอะไรของหลุดออกจากกระเป๋าแล้วเนี่ย เป็นขวดน้ำของเราตกลงมาครับ น่าเศร้าจริงๆยังมีของตกลงมาอีกครับเป็นคดีฆาตกรรมของสาววัยยี่สิบสองแล้วเนี่ย แต่เจ๊แกพกอะไรเยอะแยะขนาดนี้ มีเนื้อด้วย จะบ้าตายปลาของเจ้ากุที่เจ้าของกิน game over